ยังไม่ถึงร้องเพลงถูก เขียนหน้าต้องมาก่อน
เอ็น ที อาร์ เอ็น ที อาร์ พร้อมไหมอยู่ตรงไหนกันครับ อยู่ตรงไหนกัน
เออหนูก็เคยกดเหมือนกันพี่อันไม่ใช่แค่พี่หรอกแต่นะคือตอนที่หนูยังเด็กเลยนะ แปดหมื่นมาสามเดือน ไอเทนมันไม่ move on แล้วเพิ่งนึกได้เออมันก็ต้องมีจังหวะหนึ่งแหละที่แบบเราลืมอ่ะ
ถ้าเขาภายใต้สะพานที่เราซึมๆเลยนะ
แยกไม่หยุด
มันรอดได้พี่
จ้า ตบปากนี่ใช้ได้กี่ครั้งทั้งสตรีมครับถ้าไอ้ข้าพูดคำหยาบนะ ฉันไม่พูดคำหยาบก็ไม่ได้ตบ อันนี้อ่านมันอ่านไม่เกินสองบรรทัด แสนห้าน่าจะมีพอมีความหวัง แต่คิดดูก่อนละกัน เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ร้องเพลงแล้วมั้งถ้าเบบี้วอททำเพลงเสร็จอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ฟังหนูร้องแล้ว
ไอแปดนำหน้าเว้ยรถแม่งแข็ง ไอแปดคันนี้โคตรคุ้มเลยนะรู้สึก
อ้าวด่าได้เหรอ
ทำงานแบบ
ไอ้โง่
จัดคุ้มจัดเลย
ด้วย
พอสไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไอแปดกันไอ รถไอบิลลี่อ่ะนีออนคุ้มจัด
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ตอนบิลลี่ได้อีโวมาก็คุ้มอยู่นะใช่คุ้มอยู่
ไม่ไม่ขับที่อะไรเลยนอกจากอีโวมันชอบด้วย
ใช่
ชอบยันโอซีอยู่แล้ว
แรงไปบ้านหยอกหยอก หยอกน่ะ
เจอกันสามเกียร์
ทำไมแซงเหรอ
ฮะ
อาวุธเช็คของ
หมายถึงแซง
ไม่ไม่อีโวมันแรงแค่สามเกียร์แรกไง
ได้เหรอพี่
อืม
กินแป๊บขอกินแป๊บนึง
เฮ้ยมึงให้กูขับไหม
เออกินแล้วกินแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จำได้ตอนนั้นหนูเป็นสะพานกินโจ๊กข้าว
อะไรวะเนี่ยข้าวหกไปข้าวเจ็ดหมูโคตรฉีก
เดี๋ยวไม่เอานะ
เล่นกูขำเลยนะข้าวหกไปข้าวเจ็ด
ขับไล่สัตว์อ่ะ
เออ
แล้วทำไมไม่กินอะเทน เทนเหนือหรือเปล่า
เวลาให้ไม่ได้
ขี่บนหลังเลยเออ
ได้เหรอได้เหรอน้องสาว
บนหลังเลย
ได้เหรอ
ไหนก็บอกแล้ว
เดี๋ยวจัดให้
ยอมยอมยอม
ไหนชมพูคันไหน
ยัง
ไงก็ได้แต่อย่าระเบิด
โอเคโอเค
ขอโดนอยู่กูจังเคยจิบละ
ไอ้ดอกก่อนเปล่า
เอาจริงอะเอาจริงอะ
มันอยู่ไหนวะมันมีมันมีมันมี
อ๋อโอเคครับผม
ยิงฮอตกชิวๆเลย
เกียร์ใจเย็น
ตูมตามตูมตาม
บอกให้ยิงตรงนี้ระเบิดทั้งทั้ง
มีอ๋อไม่ใช่
ใครถ่ายลงทวิตอ่ะเฮ้ยใครถ่ายลงทวิต
เชฟอ่ะเขาเป็นเชฟ
ใครวะ
เขาคือเชฟเขาคือเชฟอ่ะ
เชฟเป็นเชฟ
ว่างเนาะไอเชฟ
เป็นเชฟเป็นเชฟ
เดี๋ยวก็เดินเชฟก่อน
เดี๋ยวโดนเซิงโดนเซิง
ลบแล้วเขาลบแล้ว
แต่ให้พี่จอนเล่นซะจอดิ
เชฟเชฟเชฟลง
จอนชอบด้วยเนี่ย
ให้เรื่องเล่นเคยยืนขายข้าวอยู่ที่เชฟแล้วแบบโดนอนิเมะป่ะ
เขาลบแล้วเขาลบแล้วฮะเขาลบแล้ว
เชี่ยบอกอะไรวะอนิเมะบูธไง
ไปไปไป
หานีออนไม่เจอนีออนนีออนคันไหนอ่ะ
โอ้โหผมนี่อ่ะ
ฝนตกหน้านะไอ้เหี้ยเสียงฝนออกมาได้ไหมไอ้เหี้ยรำคาญที่ผายเอาละกูโดนชนแล้วเอาเอาเอา
เชฟเชฟ
เชฟเชฟเรียบร้อย
กูบอกแล้ว
ภาพภาพไม่โหลดภาพไม่โหลด
บอกแล้ว
ทำไมเหรอถ่ายรูปแล้วทำไมเหรอ
เลือดก็ลด
รูปแล้วจะทำไมถ่ายรูปแล้วจะทำไม
อะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ภาพน่าจะโหลดไม่ทัน
มิ้วมิ้ว
เชฟนี่ยังไงนะเชฟนี่มันน่าโดนจริงๆเลยนะ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ โห โห โห
เอาละฮะจังหวะนี้มีการกันบัฟเปิดขึ้นครับ เอ็น ที อาร์ มาไล่ล่า DooWhite
ติดล่องไปคัน
ที่ถนนใหญ่เลยฮะโอ้ย
ลงมาหนึ่ง
เลยนะ
รถมันติด
ว่า
รถมันติดล่อง
ใช่ใช่ใช่ เราต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นเซอร์ไพรส์นะครับจังหวะที่ DooWhite กำลังลงไปควักอาวุธแล้วก็เติมน้ำมันกันอยู่ด้วย
ตาไวมากนะ DooWhite
ใช่ใช่ใช่ ต้องบอกเลยตอนนี้มีการลงรถเกิดขึ้นนะครับทางฝั่ง เอ็น ที อาร์ ลงมาเยอะมากแล้วแล้วก็มีบอสมืดนะครับขึ้นไปบวกอยู่เดียวๆกับอาหลง นะครับอาหลงโดนปืนยิงล่วงครับแต่ว่ายังมีเพื่อนสกัดไปให้ได้อยู่ มีการนะครับการบัมกันเกิดขึ้นเรียบร้อยครับตอนนี้จังหวะนี้ DooWhite ใส่เต็มฮะวิ่งเข้าบุกแล้วฮะแล้ว เอ็น ที อาร์ บอกว่าลงจากรถแล้วฮะไม่ไหวทนไม่ไหวเหมือนกันครับมีการตีไม้ยิง สกัดให้เพื่อนฮะแกนน้ำตาเข้ามาประงับเหตุจากผู้บริความยุติธรรม แต่ว่ายังคงไหวอยู่ครับ เสียน้ำตาความรักกับแก๊สน้ำตาเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะเบาๆซอฟๆนะครับ โดนขวานมีการลงปั๊มเพนเกิดขึ้นฮะ
ตายกูตายเพื่อนกูตาย
บุญเรืองนะฮะก็
พี่สิริสิริ
เอาละฮะผู้บดุงก็ยังปาแก๊สอัดเข้าไปเรื่อยๆนะฮะผู้บดุงบอกว่า สิบสิบกระป๋องก็ไม่พอ นะครับ
มามีมามีสู้เขามามีมามีสู้
มีการมีการกดอุ้มเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นการอุ้มที่ผิดพลาดนิดหน่อยครับ แต่ว่ายังให้อภัยกันได้นะครับใครปล่อยคิวพระเข้ามาครับเนี่ย
ไอ้ตันใครเล่นกูตายกูตาย
ครับ ตอนนี้เกียร์มาขัดให้เพื่อนนะครับมากำลังมาขัดให้เพื่อนด้วยไม้เบเอ่อไม้ปูนนะครับแต่ว่า
ตายกูตาย
ยังไม่เอ่อ ตอนนี้เรายังไฟกันอยู่โดยที่เรา ไม่มีใครยอมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ดูไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นแกน้ำตาก็ตามนะจริงๆนะอาไห่เขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ DooWhite ฟื้นขึ้นมาไวมาก
การแข่งกันเกิดขึ้นลงปั๊มเทียนเพื่อหลบเพื่อหลบการใช้แอนิเมชันนะครับ
ปลดหน่อยปลดหน่อย ไอ้ขา
เฮ้ย
ตอนนี้ตำรวจก็เข้ามา ล็อกมือล็อกมือ เอาฮะเหมือนเดิมครับผมสีขาวเต็มท้องถนนเลยครับ
หน่อยอุ้มหน่อยมิดอุ้ยมิดไปหน่อย
สุดไม่สูสีสุดไม่สูสีสูสีสูสี
ไหว
ตาย
เรนนะครับ
เดี๋ยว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 ไปไป นะดาวอยู่นะดาว
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ครับ
ตายไอ้
ยังไหวอยู่ นะฮะ โอ้โหมีการดุยิงสกัดจากผู้ดูความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะระงับเหตุการณ์มีการจับล็อกมือกันเกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห
ซีโร่ขึ้นมาเว้ย
คิโอ้โหลงปั๊มเพนหลบทันนะครับเป็นไหวพริบ
ขึ้นมา
บอกเลยมีการบูทลมเกิดขึ้น นะฮะมีการบูทลมบูทเพื่อนเกิดขึ้น โอ้โห หนักหน่วงครับ
ข่าวเริ่มเยอะกว่าข่าวเริ่มเยอะกว่า
เรียบร้อยครับติดคลิกไปหนึ่งลงไปนอนครับผมนะฮะปั๊มเคนสไลด์ออกเพื่อหลบแอนิเมชั่นเอาไม้มาตีแต่เรียบแล้ววิ่งออกจากวิ่งออกจาก
อาชมสวย
เรียบร้อยครับโดนแอนิเมชั่นไปหนึ่งสวยๆงามเลยครับ วันนี้ทาง เอ็น ที อาร์ ก็ได้อุ้มเพื่อนเพื่อไปไปชุบไป regroup นะฮะ
เออแทงมัน
แทง
แทงน้อง
แทง
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ยเหม็นปากโง่มากนะครับไอ้สัตว์เหม็นเปรี้ยวไอ้เหี้ยคอทอม
พี่
ยืนมาเมื่อกี้
เออเออเออพี่สมิธเออพี่สมิธพี่สมิธเอา
เหี้ยกระจอก
โดน
พี่สมิธโดนล็อก
มีแค่นี้หรอมีแค่นี้หรอไอ้โง่มีแค่นี้หรอ
ช่วยหน่อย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 
นะฮะเขาด่ากันไม่มีการศึกษาด้วยครับจังหวะนี้
เขาชนะอีกรอบ
นะฮะจังหวะนี้คือผู้ประดุงเขียวล็อกตำรวจด้วยกันฮะ
เออตำรวจโดนแทง
ล็อกด้วยกันโดยผู้ประดุงเขียวนะครับเห็นชัดๆเลยฮะเห็นชัดๆเลยว่าผู้ประดุงเขียวล็อกมือเพื่อนนะครับ
ทีมเกมเหรอทีมเกม
เอาว่ามามีแม่ตุย
งานนี้พยายามไล่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยคุณตำรวจ
ไปแล้ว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 
โอ้ยพี่
ยังเหลือ เอ็น ที อาร์ อีกหนึ่งครับมีการไล่ล่าเกิดขึ้นนะฮะ
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ลงปั๊มเพนสไลด์ออกและโดนแทงโดนอาเกียแทงแทง
เรียบร้อยสวย
แอนิเมชั่นไปแล้วก็ลงไป
สีดำหายไปเลยวะสีดำ
หน่อยคนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
แล้วไปแล้ว
ได้ยินหรือเปล่าทำตัวปากดีแต่ไม่มี dog tag อันนี้ไม่เอานะจันโจเขาว่าอย่างนั้นบิลลี่พูดไว้
อะไรอะไรใจเย็น
เอาละผู้ดุงเขียวได้วิ่งเข้ามาล็อก
พี่มืดวิ่งมานี่พี่มืดพี่มืดวิ่งมานี่
ปลดล็อกมือ
โดนยิงล่วงไปแล้ว
หยุดหยุดหยุด
ครับ
แล้ว
พอเขียวล่วง
เนี่ยพอบอเขียวล่วงมาแล้วท่านเอ๋ยลงไปซ้ำไหม
ครับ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 
จังหวะนี้เป็นน่าจะเป็นศึกไฟระหว่างสีขาวกับสีส้มแล้วครับตอนนี้
หลบหน่อยครับคุณตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวชนครับพี่เฉินพี่เฉินขึ้นมาเลยพี่เอาแต่ไปเลยพี่
ไปไปไปพวกเราไปแยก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 ครับแยกครับแยกครับ
การ reset ไฟรอบแล้วครับก็น่าจะพอจะเห็นผลนะครับน่าจะพอเห็นผลเลยนะตอนนี้มี บี ซี มามาสอดส่องสถานการณ์
ห่างแล้วนะ
โทษทีครับโดนปืนเมาครับตอนนี้เมาแล้ว
ครับครับสวัสดีครับ
รวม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 ศพรวมศพรวมรวมศพครับตำรวจรวมศพ
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์หลัง
เหลือเยอะมากครับดูไว้แล้วก็วันนี้โนโตคนน้อยกว่าด้วยนะ
อืม
วันนี้โนโตคนน้อย
มีเหตุการณ์วงการแคสเกิดขึ้น
เขาเล่นกันดีกว่าเห็นแล้ววันนี้
ใช่ใช่ ยังไงก็เดี๋ยวเขาคงจะไป reset โดยที่ไม่ยอมเสียเวลากับการนอนโรงพยาบาลแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็
แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะดึงเวลาเต็มนะครับ เพราะว่าเขานำเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาน่าจะ
สิบนาที
อาจจะไปนอนเล่นๆชิวๆที่โรงพยาบาลแต่อย่าลืมนะฮะสามารถฉีดฉีดวัคซีนได้นะครับ
เขาเริ่มรวม dog tag เห็นว่าจะ